ขนมปังแบบไหนสายคีโตกินได้ไม่หลุดแน่นอน วันนี้นะคะหมิวก็จะมาแนะนำนะคะ ขนมปังนะคะสำหรับสายคีโต แม้ว่าเราเนี่ยจะเลือกลดน้ำหนักนะคะ เราก็สามารถทานขนมอร่อยๆได้นะคะ โดยเฉพาะสาย ketogenic นะคะที่ไม่สามารถทานแป้งหรือว่าทานคาร์โบไฮเดรตได้ วันนี้หมิวก็มีขนมปังอร่อยๆมาแนะนำค่ะ อันดับแรกหมิวต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมีหลายประเภทมากเลย ไม่ว่าจะกินแบบ ketogenic low carb นะคะ หรือว่ากิน clean นะคะ เราก็สามารถหยิบมาเลือกได้ แต่วันนี้นะคะหมิวก็จะขออธิบายเล็กๆ น้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการกินแบบ ketogenic ค่ะ การกินแบบ ketogenic นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าคีโตเนี่ยจะเน้นการกินในสัดส่วนของไขมันมากกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพราะฉะนั้นสายคีโตก็ไม่สามารถที่จะกินขนมปังแป้งโฮลวีตนะคะ หรือว่าแป้งข้าวโอ๊ตแป้งข้าวต่างๆได้ วันนี้หมิวก็เลยมีขนมปังที่สายคีโตทานได้มาฝากให้กับทุกคนค่ะ ซึ่งขนมปังที่สายคีโตกินได้เนี่ยมี 2 แบบค่ะ นั่นก็คือขนมปังไฟเบอร์และขนมปังอัลมอนด์ ขนมปังไฟเบอร์นะคะ ส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีโอ๊ตไฟเบอร์ wheat gluten นะคะ หรือบางสูตรก็จะผสมแป้งอัลมอนด์เข้าไปนะคะ และข้อดีมากๆเลยของสายคีโตคือ สามารถที่จะทานเนยได้นะคะ เพราะฉะนั้นขนมปังชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเลยค่ะ แบบที่2นะคะนั่นก็คือขนมปังอัลมอนด์ค่ะ ตัวนี้ส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็จะทำมาจากแป้งอัลมอนด์ล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ผสม psyllium husk เข้าไปนะคะ เพื่อในการยึดตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งขนมปังชนิดนี้เนี่ยก็จะนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังทานคีโตนะคะหมิวแนะนำเลยค่ะ ขนมปังทั้ง2ชนิดนี้นะคะ สามารถเลือกทานได้นะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยก็อร่อยมากๆ สามารถทดแทนขนมปังแบบปกติได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะก็เป็นขนมปังไฟเบอร์นะคะ ที่หมิวเนี่ยจะเอามาทำขนมหมิวก็เลยเอามาโชว์ให้ทุกคนดูเนื้อเขานะคะ ใกล้เคียงกันกับขนมปังปกติเลยค่ะ แต่ว่าส่วนผสมเนี่ยต่างกันนะคะ ขนมปังชนิดนี้สายคีโตก็เลยสามารถทานได้แบบสบายใจ แม้ว่าเราจะลดน้ำหนักแบบคีโตนะคะ เราก็สามารถมีขนมปังอร่อยๆไว้ทานได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้มีหลากหลายร้านเลยค่ะ ที่ทำขนมปังชนิดนี้ขาย ทุกคนก็ลองไปเลือกซื้อมาได้นะคะ แม้ว่าเราจะลดน้ำหนัก แต่ว่าเราก็ยังสามารถทานขนมอร่อยๆได้นะคะ ซึ่งการเลือกทานหรือว่าเลือกสูตรในการลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องดูร่างกายเราเป็นหลักนะคะ ว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะลดน้ำหนักแบบไหนให้มีประสิทธิภาพนะคะ เราก็ต้องฟังเสียงร่างกายของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ลดน้ำหนัก แล้วก็ดูแลสุขภาพแบบมีความสุข ถ้าท่านไหนชอบเกร็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากส่งต่อแบ่งปันก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้กับหมิวด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะหมิวก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ เคล็ดลับดีๆมามอบให้กับทุกคนอีก แล้วก็ยังมีสูตรทำขนมง่ายๆมาแบ่งปันให้กับทุกคนด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย